ทุกคนรู้กันไหมครับ ว่าชาวนาแม่งเป็นนักธุรกิจได้ด้วย มันเป็นยังไงมาดูกันเลย นี่เลยธุรกิจแรกของผม คือการเกี่ยวข้าว แต่ไม่ได้รับจ้างนะ พูดให้มันดูเท่ๆ ให้มันเหมือนมีอาชีพหน่อย หลังจากเราเกี่ยวข้าวเนี่ยก็ได้ข้าวแบบอย่างนี้เลย เม็ดสวยๆ เต็มรถกระบะเลยนะ พอสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวเราก็เอารถไปเก็บครับ ไม่รู้จะเอามาทำอะไรละ เพราะว่าเกี่ยวได้แค่ข้าว แต่ว่าพอเกี่ยวข้าวแล้วมันจะเหลืออะไรครับ มันก็เหลือฟางข้าวครับ นี่ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งของผมนะครับ ก็คืออัดฟางขายนะครับผม ดูดิครับ ได้เป็นก้อนเต็มคันรถขนาดนี้ ยกกันเหนื่อยชิบหายเลย ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะครับ นี่ครับ อีกอันนึงครับ ก็เป็นข้าวครับ ปลูกเองสีเองเกี่ยวเองครับผม ทำทุกอย่างเองทุกขั้นตอนครับ ก็นี่แหละครับธุรกิจเกษตรของผม ก็มีแค่นี้ครับ ส่วนฟางไว้ปีหน้าซื้อได้นะครับ ปีนี้หมดแล้ว